พระธาตุดอยสุเทพครับ เชียงใหม่
มาฝั่งนี้ดีกว่าแม่ฝั่งนี้
สีทองครับ อลามเลยครับ ประชาชนครับถือ ดอกไม้ครับ แล้วก็เดินเวียนเทียน เป็นดอกบัว ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศที่นี่ ชาวต่างชาติเยอะครับ
ไปคุณเนอร์ห่มต้องตากแดด
โอเคเยี่ยมมาก โอเคเดี๋ยวป๊อปกำลังชอบเลย ได้ ทำอะไร
สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์
นะคะคนมองกล้องนะคะ มองกล้องยิ้มค่ะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาเสถีภาวันตุ
บันไดทางขึ้นลงครับ 306 ขั้น เดินไปครับเรื่อยๆนั่น พี่สมศักดิ์ครับเป็นอาสาดูแล วัดนี้ครับ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวเราไปลงลิฟต์กันครับ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ จุดขึ้นลงลิฟต์ครับ ตอนนี้ลงครับ บัตรใบเดียวใช้ได้ทั้งไปและกลับคนละ 20 บาทนะครับ คนไทย ลิฟต์มีซ้ายขวาเลยครับ ถึงแล้วครับ ต่างชาติก็เสียเท่าคนไทยครับ 10 บาทเท่ากัน ทางขึ้นลงรถครับตรงนี้ มีรถโดยสารสีแดงจอด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ศาลาพระครูบาศรีวิชัย ศาลาพระ ราชชายา และนี่ครับจุดขึ้นลงลิฟต์ ร้านค้าครับ ยาวเหยียดถึงนู่นเลย ลานจอดรถข้างล่างเลย มีบริการรถนำเที่ยวครับ แท็กซี่จะไปไหนก็ได้ครับ จุดขึ้นลงไปลานจอดรถครับ ซ้ายขวาจะมีร้านค้าครับ ถึงนะครับลานจอดรถที่นี่จอดรถฟรี บริเวณลานจอดรถครับ แล้วก็มีมุมนู้นอีก มีบริการห้องน้ำและลานจอดรถอีกมุมหนึ่ง